คาดหวังนะครับ
อะไร
ว้าว
ป๊า
ขอบคุณครับ
ใจรักกระเป๋าอะไร
ยักกระเป๋า491ครับว้าวขอบคุณครับ
เจอกันทุกคนครับบ๊ายบายครับ
กระเป๋า98
อยู่น้าไปต่อหลังเลยไม่ใช่ไอยู
ใครยังไม่ได้ให้ไปต่อแล้วก็
เดี๋ยวให้ทีหลังเดี๋ยวให้ทีหลังไอยูเดี๋ยวให้ทีหลัง
โอเคครับ
ครับ ของสภานะไม่ใช่ของลุงของสภา
ขอบคุณค่ะ
ของสภาไปอยู่กับไอยูเลยไปคนเนี้ยไปเดี๋ยวให้ทีหลังไปเลย ไปเลย
ครับ
ก็ยังไม่ได้
ใจ
จะได้ต่อไป
ใจรักมันจะจบที่เราป๊าป๊าลืมแล้วก็ไม่ให้ตังเรา
เจ๊ก็ว่ากันแหละเดี๋ยวป๊าป๊าก็ลืม
ถูก
คุณไอยูยังไม่ได้เหรอ
ครับยังไม่ได้ครับ กระเป๋า92ครับ
เดี๋ยวใจรักกับไอยูใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไม่เลยโพนี่ด้วย
ใจรักกับไอยูเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาให้เพราะว่าอันนี้เป็นเงินของสภา เดี๋ยวของเราสองคนเดี๋ยว ใช่เดี๋ยวให้ต่างหาก
ได้เยอะกว่า
ใช่เยอะกว่าไม่ต้องห่วง
ร่อนทองต่อพี่ยู
ไม่เหลือโพนี่ด้วย
ต่อสอครับยังไม่ได้ข้าวเลยครับ
พี่ยูเราจะสารภาพผิดเลยไหม
กระเป๋า
คนเยอะ
แล้วเรา
คนเยอะ
ส่วนตัวไง
ไม่เอาไว้พรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้เราค่อยบอกป้า
พี่ได้ยิน
เฮ้ยพี่ตา
ดู
มิวไม่อยู่ถ้ามิวอยู่
ของขวัญของสภาครับเจอกันครับเจอกันครับ
ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อยู่ที่พีเอวา15อยู่ที่บาง10นะมารับเลย
เจ187เจ
เปิดประตูให้ครับ
187นะ
187เจ
เอาอะไรวะ
มีแบบนี้ทุกวันจะชื่นใจมากเลย
มาน้องผู้หญิงมา
อายุอยู่ไหน
80
อยู่ที่ดอนทองวันนี้ป้าลืมอะไรหรือเปล่า
ไม่ลืมจะให้ตังค์ใช่ไหม
เย้ไม่ลืมหรอจริงอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะร่อนทอง
ร่อนทองครับใช่ครับ
เดี๋ยวไปหา
ได้ ได้
โอเค
ไปเจอกันครับ วะ ไม่ลืมได้ไงวะ ใจรัก ใจรักครับ อยู่หรือเปล่า ใจรัก
ครับ
ใจรักเดี๋ยวป้าจะเอาตังค์มาให้ที่เนี่ย
จ้า
ได้ยินไหม
ยู
ฮะ
ยู
ฮะ ฮะ
แล้วพี่ยูเรียกแจ็คกระเป๋า
ใช่ครับใจรักเดี๋ยวป้าจะเอาตังค์มาให้ที่เนี่ย ป้าไม่ลืมด้วยอ่ะว่าจะให้ตังค์เราอ่ะ
ป้าโทรหาพี่ยูตะเกียบ
พี่ยูโทรไปครับบอกว่าลืมอะไรหรือเปล่าป้าบอกว่า อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวป้าเอาตังค์มาให้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่ยูช็อตนะวันเนี้ยมาทวงถึงที่
ไม่ได้ทวงไม่ได้ทวงพี่ยูโทรไปแล้วป้าก็บอกว่าอายุอยู่ไหน อย่างเงี้ยป้าไม่ลืมเรื่องจะให้ตังค์เราอ่ะ
ช่วงนี้ป้าสมองไม่แบบไม่เออเอาเปล่า
นิ่ง ๆ เลย สวย เชิญครับคุณหญิง
ขอบคุณค่ะ
คืออยู่เมืองนี้ผมเป็นอีกคนนึงครับ
โอ้โห
มี16คนนะอันดับ16
ไม่คิดว่าจะเห็นภาพนี้
ถ่ายรูปไว้ยังครับ
บ๊อบมาทำงานไม่น่าเชื่อ
ไม่มากับอายุไงครับ
ไม่จริงครับเขามาก่อนครับ
เอ้าเขาชวนผมมาแล้วเขาไม่ยอมรับครับปากแข็งครับ
นั่นอายุ
ครับ
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า461ครับ
ได้ยินเสียงป้าป๋า
จะบอกนะว่า shouting อ่ะ461
มาทำอะไรอ่ะ
คาดหลังนะครับ
อะไร
ว้า
ได้ยินเสียงป้าป๋า
ขอบคุณครับ
แต่รักกระเป๋าอะไร
ยักกระเป๋า491ครับ
อีตรงไหมอีว่าอีว่า
โอ้โหมุดน้ำทำไม
อายุขอบคุณไง
ว้าวขอบคุณครับ
เจอกันทุกคนครับบ๊ายบายครับ
อยากโดนแทงครับอยากโดนปล้น
พี่ยูจะจัดการให้
เข้ามาเปล่า
อ๋อ
เข้าวอ
บ๊อบไปเยี่ยมลูก ไป
100,000ที่บิงซูให้นะ
ไม่เคยเห็นคนทำงานเหรอ
ตกใจนี่ไม่หมายถึงว่า
ไม่เกี่ยวกับเงินสภานะครับ
อะไร อันนี้ไปไหนพี่
นี่กูต้องรายงานการโอนเงินให้กับโซเชียลรับทราบเลยนะ
เท่าไหร่หรอเท่าไหร่
เดี๋ยวแม่งไม่โปร่งใสเฮียกูงงหมดแล้วตอนในชีวิตกูต้องหลายอย่างเหลือเกิน
เย็นใจเย็นทำทีละอย่างทำทีละอย่างใจเย็นพี่
พ่อครับป๊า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 
พ่ออายุรวยไงพี่เดช
เหรอ
มาถึงก็ให้เงินลูกเลยพี่ว่าไง
แล้วลูกมาทำงานทำไมเนี่ยครับ
อ้าว ก็นิดนึงอะครับเป็นเด็กดีอะเนาะก็ได้ตังค์
สุดยอดสุดยอดผมต้องเรียกคุณหนูมาเนี่ย เราเพิ่งรู้ว่ะไอ้ฟอ คุณหนูอายุ
จริงครับต้องอย่างแบบนั้น
ขอร้องขอร้อง
โอ้ยพ่อขนาดนี้เท่
ขอร้องอย่าทำแบบนั้น
ใส่โค้ดด้วยอะพี่ว่า
ไม่ไหวโอ้โหแบบเมื่อกี้คือมาเฟียเลยอะเมื่อกี้
เดินเอาผิดกลุ่ม
คือแบบรัศมี คนที่อยู่ในแอ่งน้ำแถวเนี้ยแบบจับจ้องมองมาที่เขาหมดอะเมื่อกี้
ดังเกินอะ
เพลงอะไรก็ไม่รู้
เออดิ
เหล่า
คือเท่เกินไปแล้วอะ
แก๊งกับนั้นมาแก๊งก็ แบบหลุดไหนอ่ะ
คือเขาเป็นแก๊งว่าขอเป็นลูกน้องได้ปะ
ใครอ่ะ
สภาหรือเปล่า
เขาเป็นสภาเหรอ
พี่อยากเป็นลูกน้องเขาเหรอ
ทำยังไงจะได้เป็นสภา
พี่ต้องมีความวุฒิภาวะก่อน
ไป บ๊อบก็บ๊อบพี่เด่นชัยเกิน พี่เด่นชัยอยากเป็นสภา
เป็นลูกจะไปขอเป็นลูกน้องเขาเหรอพี่เป็นหัวหน้าได้นะเว้ย
เฮ้ย ก็ต้องอย่างนั้นดิวะน้อง ก็นั้นอยู่แล้ว
หัวหน้าวงเล่าอ่ะ
ใช่ไม่ลืมครับป้าไม่เคยลืมไปอยู่เลยจริง
เดี๋ยวเคลียร์น้องทันเดอร์ก่อนเมื่อกี้
เอามาสักที
แกบอกว่าพี่เป็นลูกน้องไอ้บ๊อบ
อย่าลืมเก็บใช่ครับเดี๋ยวไปเก็บตอนที่อายุเอาอันนี้เศษทองไปเก็บอ่ะ
เป็นคนแบบพี่นี่แหละ
โอ้โห
ใช่ไหมบ๊อบ
ไปบอกน้องก่อน ใจร้ายอย่าลืมเอาเงินไปเก็บนะครับ เข้าใจไหม
พี่ยูเราเป็นเศรษฐีแล้ว
อย่า
ทำงานแล้ว
อย่าลืมเอาเงินไปเก็บนะครับเดี๋ยวโดนปล้นโอเคไหม
บอกว่าแต่ว่าเราเป็นเศรษฐีแล้วเราไม่ต้องมานั่งงมหอยงมปูงมปลาแล้ว
โอเคครับ
นี่ถ้าไม่ติดว่าหมอม้าสั่งนี่เอาไปเล่น easy แล้วนะเนี่ย
อย่าเอาไปเงินป้าให้อย่าเอาไปเล่น ค่อยใช้เงินเราไงเอาไปเล่นอ่ะ
โอเค
โอเคไหม
โอเค
โอเคครับ
ยังนั่งดูหนังอยู่จับก็เลยไม่ค่อยได้ยิน
โอเค
ได้ยินเสียงฟ้า
โอเคพี่อยู่กำลังจะเรียกร้านได้เงินจากป้าเท่าไหร่ครับ ได้ 50K เหมือนกันหรือเปล่า
ได้เท่ากัน
อย่าลืมเอาไปฝากนะครับเดี๋ยวโดนปล้น
เนี่ยพี่บ๊อบได้ยินแล้วพี่บ๊อบน่าจะชวกเราสองคน
ไม่ได้ยินพี่อยู่เปิดวิปเปอร์ มาเมื่อกี้ป๊าป๊ามาหาแล้วก็ให้เงิน ป๊าป๊ามาหาแล้วก็ให้เงินด้วยครับ แต่ว่ายังไม่ได้ฝากเลยอ่ะฝากไว้กับหมาม้าก่อนได้ไหมอ่ะว่าจะทำทองเรื่อยๆอ่ะไม่รู้จะเอาไปฝากไว้ตอนไหน
ฝากมาม่าไม่ได้คืนนะ
งั้นไม่ฝากดีกว่า
จะบอกแค่นี้แหละ
ทำไม spoil จังเลยจ้ะฮะ
นั่นเรื่องจริงอ่ะก็เคย
ไม่หมายถึงทำไมพ่อเราป้าป่าเรา spoil พวกเราจังได้คนละเท่าไหร่
คนละหมื่น
ใจรักไหนเราจะเป็นเด็กดีไง คนละหมื่นนี่แบ่งกันหรือเปล่า ไม้เงียบเลยอะม้าถอดรองเท้าหน่อยครับ นึกว่าแต่
ยังไงสิอะไรยังไงป๊าป๊าให้เงินคนละเท่าไหร่
ป้าให้คนละ50,000ครับ
ทำไมเราไม่เอาไปเก็บก่อนเอาทองไปเก็บลงตู้ด้วยแล้วก็ไปเก็บด้วยมันอันตราย
เดี๋ยวไม่อายุเพิ่งมา ไม่อยากวนไปหลายรอบอ่ะ
ขี้เกียจ ไป
ไม่
พากันไปเก็บเดี๋ยวเงินป๊าป๊าหายนะเอา
เดี๋ยวมันเสียเที่ยว
ไปเลยทั้งคู่เร็ว
กายไกลม้าเอารถอะไรมาครับ นั่งไปด้วยได้ไหม
สองเอาอย่างนี้จะรักเราไปฝากพี่เราไว้ก็ได้เดี๋ยวหมอม้าพาพี่เราไปฝากไหม
แชทอยู่ น้องแชทอยู่ครับ น้องแชทอยู่
เราคงเป็นได้มาที่ซอย แค่นี้ ใช่ไหม ฟ้าคงยอมให้เรารู้จัก ได้เท่านี้ ใช่ไหม ถ้าเบื้องบน ได้ลิขิตไว้ คงต้องยอม